โอเคนะคะนี่คือเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้เมื่อวานนี้เป็น รูปสระอะนะคะเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราจะขึ้นในเรื่องของรูปสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด รูปอะก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนะคะรูปสระเอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ ซึ่งเราเรียกว่าไม้ไต่คูนะคะแต่ถ้าไม่มีตัวสะกดรูปสระอะก็ยังคงเดิมเห็นไหมคะ นะคะ เมื่อมีตัวสะกดเมื่อไหร่รูปสระอะก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูทันทีนะคะ เด็กๆดูตามด้วยนะคะ เห็นไหมคะรูปสระเอะ มีเอกับอะนะคะรูปสระเอะ เปลี่ยนรูปเป็น เอะแต่ว่าอะเป็นไงอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนะคะ เรียกว่าไม้ไต่คูนะคะคำที่ครูวิให้เป็นตัวอย่างก็จะมีดังนี้ เมื่อไม่มีตัวสะกดนะคะช่องนี้ไม่มีตัวสะกด กอเอะเกะ รูปสระอะก็ยังอยู่ใช่ไหมคะกอเอะเกะกอเอะเกะขอเอะเขมอเอะเมะ รูปสระอะก็ยังคงเดิม แต่ถ้า มีตัวสะกดนะคะถัดมา กอเอะเกะ กอเอะงอเก่งเป็นไงคะมีตัวสะกดรูปสระอะก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูทันทีนะคะกอเอะบอเก็บเห็นไหมคะ เด็กๆดูตามด้วยนะ ต่อไปขอเอะเค เมื่อมีตัวสะกดก็จะ เป็นไม้ไต่คูแบบนี้ขอเอะมอเข็มขอเอะดอเข็ด นะคะมอเอะเมะ เมะก็เหมือนกันนะคะเมื่อมีตัวสะกดสระอะก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูมอเอะงอเมง มอเอะดอเม็ด นะคะ ตัวอย่างถัดมา
ครับ
ปอเอะเปะ
เร็ว
ปอเอเปะเมื่อมีตัวสะกดก็จะเป็นปอเอะมอ ปอเอะนอเป็นปอเอะดอเปะนะคะ หอเอะเห หอเอะนอเห็นหอเอะบอเห นะคะลอเอะเละ เมื่อมีตัวสะกดก็จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูลอเอะงอเลงลอเอะบอเล็บ นะคะ เพราะฉะนั้นให้เด็กๆสังเกตดูด้วยถ้าไม่มีตัวสะกดตรงนี้นะคะหลังพยัญชนะก็จะเป็นรูปสระอะเหมือนเดิม แต่ถ้ามีตัวสะกด รูปสระอะก็จะเปลี่ยนมาเป็นไม้ไต่คูอยู่บนพยัญชนะต้นและก็มีตัวสะกดตามหลังแบบนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่า สระเอะนะคะรูปสระเอะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูนะคะ โอเคค่ะ งั้นให้เด็กๆจดเอาเนื้อหาตรงนี้ไว้เพื่อที่เราจะได้เปรียบเทียบ ได้รู้ที่มาที่ไปว่า สระเอะเมื่อมีตัวสะกดเนี่ย มันเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูแบบไหนอะไรที่หายไปอะไรที่มาแทนที่นะคะเด็กๆจะได้เปรียบเทียบกันได้ โอเคนะคะ ให้เด็กๆจดเลยนะคะเดี๋ยวจะมีสไลด์ต่อไปคุณครูวิจะให้เด็กๆอ่าน แต่สไลด์นี้ให้เด็กๆจดเสร็จใครที่เสร็จแล้วให้อ่านทบทวนรอ เดี๋ยวคุณครูวิจะเรียกให้อ่านให้ฟังทีละคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ แป๊บนึงแป๊บนึง